สวัสดีครับคุณดูวันนี้ผมมาแจกสคริปต์ map Pickaxe Simulator นะครับ ก็ มันก็จะขุดเร็วนะครับ ขุดเร็วแบบขุดเร็วมากๆนะ เป็นสคริปต์ตัวนี้นะครับ ก็ นี่นะครับ มันก็จะขุดให้แบบนี้นะ มันก็จะไม่วาร์ปลงไปเนี่ยครับ นี่นะมันก็จะขุดอย่างนี้เลย เห็นปะ ขุดเร็วมากนะครับ ประมาณนี้ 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 แล้วก็มันมีอะไรอีกอ่ะ อันนี้มันคือ เปิดไข่อัตโนมัตินะครับเดี๋ยวผมวงกลมให้ อันนี้ก็เปิดไข่อัตโนมัติ เลือกไข่เลยว่าจะเปิดไข่อันไหนนะครับ แล้วก็อันนี้คือพวก อันนี้น่าจะเป็นขุดพลั่วอัตโนมัตินะพลั่วอีเวนต์ของที่มันเข้ามาใหม่นะครับ น่าจะใช่นะ หรือเปล่านะครับ ไอ้พวกตรงนี้ผม ไม่ทราบนะครับตรงนี้ผมอ่านไม่ค่อยออกว่ะ ให้ทุกคนไปลองใช้งานกันดูเอาเองนะครับ ก็ประมาณนี้ อันนี้ก็ UI สี UI นะครับ ก็ปรับได้นะครับ มันไม่มีอะไรเยอะนะครับ มันก็แค่ขุดอย่างเดียวนะครับ AFK ขุดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ก็เอาตังค์มาขาย แล้วก็ไปซื้อพลั่วนะครับ ก็ประมาณนี้ มันไม่มีอะไรมากนะครับ ประมาณนี้ครับคุณดู ก็เอาไว้ แค่นี้ไหม ผมก็ไม่มีอะไรจะรีวิวละ ถ้านึงผมซื้อก่อนปึ๊บ ก็ประมาณนี้นะครับคุณดู มันไม่มีอะไรมากนะครับ เกมมัน ก็ไม่มีอะไรอะเอาไว้แค่นี้ครับคุณดู ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ